Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.
เนียนให้ศัตรูเขาคิดว่าเราเป็น
อ๋อมา ครับ
ศัตรูกัน
บวกต่อ เข้าเมืองเข้าเมือง
อ้าวเหี้ยข้างหลัง
เนี่ย
ไม่ได้ปั๊มมันอยู่ตรงนั้นเลย
เดี๋ยววะ
ช่างแม่งเข้าเมืองก่อนไปเพื่อนไป
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในป่าไง แต่มันก็โผล่ออกมา
ใช่อะ มั่วไปไหน
เออกูมั่วกูใส่หูฟังผิดด้าน
ควายเอ้ย
โอเคถูกด้านละทีนี้ก็ฟังถามรู้เรื่องทันที
บ้านหนึ่งเมื่อกี้มันมีนะตอนที่กูตายอ่ะ ใส่ใช้ซิกอะ
ขอรับตีดิ
ไม่รับเว้ยแป๊บนึง
เฮียปอ
เฮียโน
โอ้ยระวังบ้านสอง
จิ้งหรีดเวน
ปอฟาร์มมากี่วันแล้วเนี่ยตัว
ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
ไหนตรงไหนวะ
บนหลังคา หลังคาบ้านสอง
กูล่อเอง อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้อย่างแหลกอะจะโดนยิงไหมเนี่ยกู
คงแหลกเหมือนกัน
กูเนี่ยแหลกไอ้สัตว์เปิดโปรแกรมอัดไปด้วยนะเอาไว้ ปอปอยิ้มให้กล้องหน่อยดิ
ไหนวะ
มองหน้าหมากูน่ะ
ระวังแรงสองนะเว้ย
ตายเลยครับไซตามะครับผม ไซตามะพองอืมนี่แหละ
ไปบวกบวก
กล้วยป่อตายวะ
ครับ ไซตามะกฎของไซตามะคือห้ามใส่หมวกเหล็กเด็ดขาด
เฮ้ยมันไม่ออกมายิงเว้ยมันไม่ออกมายิงเว้ย มันไม่ออกมายิง
ไปบวกบวกบวก
บวกกันน้ำเพี้ยอะไรตึกส้ม
อืมอาดเจ้าให้กูไว้
เอาแดงสองมา
ยิงซอมบี้อ่ะมันอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ปอมึงปล่อยซอมบี้ตบมึงเนี่ยนะ
เออ อัดยาก่อนอืม
ฤาษีปะเนี่ยครับ
เรื่องสียังไงวะ
บทยา
อัดยาพอโท
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังอยู่หลังคาอยู่เนี่ยมันเพิ่งลงไป เฮ้ยมันเพิ่งลงไปว่ะ
ไอสัตว์
มันอยู่ข้างหลังแดงสองอ่ะ
หาไหนก่อน
ไปละ
นั่นน่ะวิ่งมาแล้ว
นะฮะ วันนี้มาช็อปเฉยๆเอ้ยมียาให้ผมด้วยเยี่ยมจริง
เฮ้ยโหวิ่งไปข้างหลังแล้วมันไปข้างหลังแล้วไงเดีย
ข้างหลังไหน
มันวิ่งไปข้างหลังแดงสองแล้วอะ ไปทางรถรถตักอ่ะ
บอล บอลไป
เฮ้ยมันมาแล้วกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
ไหนวะไอ้สัส ล่อมัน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 
ไอ้เหี้ยปออย่ายิงปอปออย่ายิงกูไอ้สัส
โอ้ใครยิงกูอ่ะ
หายเจ็บแล้วเว้ย ไอ้หานั่นปอแตกเหรอ
เปล่ายัง
เออเชี่ยระวังแดงสองมันเอา อยู่ในบ้านประมาณสองตัว ไม่เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะบอกเลย
มันอยู่
โผล่มา
เฮ้ยผีมาผีมา
ในบ้านสองตัวเลย
อยากได้ดีเอ็กว่ะ
เฮ้ย กูแหลก มียิงทะลุด้วยนะมือโผล่มาดิ
มึงใครอืม
มือโผล่มาเนี่ยนะ เข้าบ้านไป เอาไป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 เพื่อนเอาไป เฮ้ยทำไมซอมบี้วิ่งกลับมาวะ
มันมาหากูเนี่ย
ทุเรศ
ยิงไงยิงไงยิงไง
โอ้ยกูแหลกชิบหาย ไอ้ห่าเรื่องไม่ขึ้น
รอให้ทีรอให้ทีรอให้ที
แป๊บนึงมามามา
แคมป์รอทีมงานแป๊บ
เอ้ยโอ้ยโอ้โหหน้าบ้าน
แกมันอยู่ในบ้านนะระวัง
อยู่ประตูนู้นด้วยเอ้ยไปไฟไปให้หมดเลยไปให้หมดเลย กูก็ไม่รู้
กูไม่รู้มันมีกี่ตัว
ประมาณสองตัว เชื่อกูสองตัว กูไม่มีหลังเข้ากูนะ
โอ้ยโอ้ยมันอยู่นี่อ้า
ก็หน้าบ้านเฮีย
ตายอีกแล้ว
หลังบ้านมีด้วย
อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังบ้านอะ
ตัวหนึ่งเลยข้างหลังอ่ะ
นอกบ้านเออ <sighs> ตายหายอีกแล้วอ่ะเซ็งเป็ด
ไอ้ยาปออยู่นะมันจะดีเหรอ
นี่แหละปลอดภัย
อยู่หลังหลังหลังโซฟาหลังโซฟา
มีตัวอยู่นอกบ้านนะเว้ย
อ่าไม่ตาย ยิงโคตรมันเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมันตั้งโล่ไอ้สัส
คนโลตก
มีกี่ตัวไม่รู้อะ
อยู่ มันอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่ในบ้านไอ้เหี้ยกระสุนเหลือให้สี่นัด มึงอยู่ไหนมึงอยู่ใต้บ้านเหรอ
เออ
อืม
เฮ้ยทำไมแจมเกิดป่าหมดเลยวะ
ไอตัวมาไง
แคมป์มันจะดีด้วยนะ
เฮ้ยมันออกไปหน้าบ้านแล้วเฮ้ยมันอยู่ตรงตรงมันจะขึ้นหลังคา
มันมีหลายตัว
เหี้ย
แตกยัง
สิ่งที่กูต้องทำตอนนี้คือไปหาปืนที่ตำรวจ นะจ๊ะ
ไอ้ห่าตายอุ้ยโอ้โห ยิงตัวนี้อยู่ปั๊มยาไม่ทัน
ไหนบ้านขาวอะนะ